ตาโตอะครับเอาพูดส่วนตัวเลยนะ ไม่ได้จับมันหลายปีมากแล้วสิบกว่าปีนี่ไม่ได้จับตาโตเลยนะฮะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอคนที่ถือรุ่นนี้มาแชร์กันเนาะแต่จะพูดในแง่ของสมัยนู้นแล้วกันยุคสมัยเรียนจบใหม่ๆ ที่เขามาทำเต็นท์ก็จับตาโตบ่อยมาก ตั้งแต่ สามแสนกว่า สองแสนกว่าลงมาเรื่อยเนาะปี เก้าหก ตัวแรกปี เก้าหก แล้วก็ตัวสุดท้ายปี สองพันหนึ่ง สองพันอ่ะสองพันหนึ่ง นี่มีน้อยแล้ว รหัสรุ่นรุ่นนี้เดี๋ยวเขาเรียกอะไรวะเนี่ย อี เค Civic อี เค ในเมืองไทยฉายาเรียกตาโตนะฮะ ก็ราคาปัจจุบันหลักหมื่นหมดแล้ว สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น หลังๆที่เล่นท้ายๆเนี่ยด้วยอายุก็ตามอายุอาจจะมีความร้อนขึ้นนะ เกียร์เจอบ้าง แต่เป็นว่าถ้าคุณจะเล่นตัวนี้ให้เล่นในแนวนักสะสม หมายถึงว่าจะเล่นเพราะว่างบน้อย คุณอย่าไปเล่นนะ เพราะว่าอายุมันเยอะแล้วอะไรมันเริ่มหายาก ต้องมีอะไรจุกจิกปวดหัวกวนใจ แต่ถ้าคุณเป็นนักสะสมจะซื้อมาแต่งจะซื้อมารุ่นสามประตูมารออ่าเล่นสนุกสนุกเป็นนักสะสมแบบเงินเหลือๆอย่างเงี้ยเล่นไปเล่นไปเลยนะฮะก็ดูกันตามอายุตาม body แต่ถ้าบอกว่าโอ๊ยมีงบ ห้าหมื่น จะไปเล่นตาโต เพราะว่างบมีแค่นี้ผมว่าลองไปทางอื่นก่อนไปดู choice อื่นก่อนน่าจะมีที่อายุน้อยกว่านี้นะอันนี้อายุเขาเยอะไปเพราะปี เก้าหก กี่ปีแล้วเนี่ยยี่สิบเก้า ปีแล้วจ้า ตัวแรก ยี่สิบเก้า ปีแล้วนะตัวท้ายๆก็ ยี่สิบห้า ปี เพราะฉะนั้นถ้างบน้อยไปทางอื่นก่อน อันนี้เป็นแบบสายแฟชั่น สายนักสะสมอ่าสายเรโทรอะไรเงี้ยนะ